สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ค่ะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราวิ่งวันนี้วิ่งรอบงานเดี๋ยวนะนี่งานที่4นะคะ วันนี้ แพงละนิดอย่างละนิดอย่างละนิด คือเก็บค่ะ เก็บก่อนแบบนิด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 อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้มันเต็มวันไปเลยเก็บให้มันเสร็จแปลงไหนนิดๆนะคะ แปลงนี้ก็ตัดหญ้านะคะ ไม่เกิน2 ชั่วโมงได้ข้างในนะคะขึ้นเขา ตรงนี้ขึ้นเขานะทางขึ้นไปนะคะกลับเราจะกลับทางนี้ ทางขึ้นเขา นี่เราก็อยู่บนเขาแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ลงเม็ดลงมาแล้ว เดี๋ยวขวาแล้วข้างๆหลังเจ้ายักษ์อ่ะมันเป็น คลองนะคะ เป็นคลองน้ำไหลที่มันน้ำมันไหลลงมาจากเขาอ่ะเป็นคลองเลย แต่เราให้เจ้ายักษ์มาตัดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในสวนนะคะ แปลงนี้ก็ตัดทุกเฟรม ที่มันก็ไม่เยอะนิดเดียว ตอนนี้ก็ตัดตรงทางเข้าก่อนนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะเนี่ย ลกนะตรงป่าข้างหลังอ่ะเป็นหุบนะคะเป็นหุบเป็นคลอง เราเก็บงานเล็กๆไปให้มันเป็นวันไปนะเพราะเดี๋ยวฝนตกอ่ะตรงนี้มันจะขึ้นยากอยู่ ที่ตีนเขานิดนึง ตรงนี้นะคะ เข้าไป วิ่งกันนะคะที่ไม่เยอะค่ะแปลงนี้นิดเดียว ก็เลยวันนี้ เรียงตัดเอาให้เต็มวันไปเลย เก็บแปลงนิดแปลงนิดอย่างละนิดของตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะตัดละ นวลอยู่ตรงนั้นอุ้ย รกเหมือนกันนะคะ แต่ปีที่แล้วรกกว่านี้แปลงนี้นะคะ แดงเขาจะอยู่แค่นี้ถึงตรงนั้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นคลองเป็นหุบลงไปเลย ลึกนะคะจะบอกให้ลึกมากเลย เนี่ยตรงเนี้ยตรงช่วงหญ้าคุมไปลงไปเนี่ยนะคะอุ้ยมะละกออันนั้นมันมี ไม่รู้อะไรเจาะ กระรอกหรือนกดูเป็นรูแหว่งแล้ว นี่นะคะ แปลงนี้นะคะ มีมังคุดด้วยปีที่แล้วเรามาตัดตอนช่วงมังคุดออกลูกเราได้กินมังคุดด้วยนะ เดินตามเข้าไปเป็นนิดนึงนะคะ อุ้ย หญ้าคาทั้งนั้นเลยค่ะแปลงเนี้ย แต่ปลูกมะพร้าว เอาไว้เป็นแนวอยู่นะคะ เขตเนี่ยน่าจะตรงนี้เลยค่ะ เขตตรงนี้เลยนะคะ ตรงต้น นั่นนะ ต้นยาง เฮ้ย ต้นสตอพูดผิด ขอโทษค่ะ ไม่ได้มองใบมัน เป็นต้นไม้ที่รู้จักไม่กี่ต้นนะคะ พวกสตอ พวกต้นเนียง ต้น อะไรที่กินได้อะ ดีจะรู้จัก <laughs> แต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้จักนะคะ ถึงจะกินได้แล้ว โดนพี่คนขับหลอนประจำค่ะเรื่องต้นไม้ วันนั้นเจอลูกอะไรก็ไม่รู้ไปถ่าย ถามพี่คนขับ พี่คนขับบอกหลอน แกหลอกว่ากินได้ เกือบคิดแล้วค่ะ อันนี้ มะม่วงหิมพานต์ค่ะ นึกตั้งนานภาษากลาง นี่นะคะ ลุกนะคะเนี่ย มิดหัวละ ค่อยๆเดินนะคะ อุ้ย เชือกสะดุด นี่นะคะ พี่ยักษ์ของเราก็ตัดไปถึงนู่นละ ตัดข้างแดนก่อนนะ ลงถึงต้นมังคุดนะคะ ต้นมังคุดที่เราเคยได้กินลูก นี่นะคะโอ้ย เดินยากนะคะเนี่ย นี่ต้นมังคุดนะคะ จำได้ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องเก็บให้หมดเหมือนกันเก็บหมดเลยนะคะถึงตรงนั้น ที่ไม่เยอะค่ะที่นิดเดียว ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็เก็บขอบๆก่อนนะคะ เดินช้าค่ะ ขอโทษนะคะ ตามเจ้ายังไม่ทันเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่อยากเดินตามหลังเขามากเท่าไหร่ เมื่อตะกี้ตอนแปลงเมื่อเช้าที่ไปตัดมา เชือกเส้นเท่าแขนดี้เลยเส้นใหญ่มากเขาทิ้งเอาไว้ตรงที่ป่าหญ้า พัน เพื่อนขับวนเดินตามมันไปเขารู้แล้วค่ะกำลังหาทางหลบ พันเข้าไปไอ้ตรง แบนของเครื่องตัดหญ้านะคะมันไม่หมุนเลยนะเพราะว่าเส้นใหญ่มากใหญ่เท่าแขนเดียแล้วก็ยาวด้วยขึ้นกับแก ทำมาออกตั้งนาน มันหมุนนะคะมันหมุนมันหมุนแล้วมันหมุนติดแน่นไปเลย คือเขาไปทิ้งเอาไว้แล้ว มันอยู่ในป่ามองไม่เห็นนะคะ เหมือนกับหลายๆที่นะคะที่เขาทิ้ง สายไฟหรืออะไรเงี้ยที่เขาบอกไว้แล้วแล้วก็มันจะพัน มีลวดมีอะไรพันเข้าไป ลำบากเลยค่ะเหนื่อยเลยเพื่อนค่ะแกเหนื่อยแกจะเอาออกลำบาก เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันจะไม่หมุนแล้วมันพัน ข้างในหมดเลย ต้องสักพักค่ะถ้าไหนเจอลวดหนาๆนี่แกต้องกลับบ้าน เลยนะคะเอาไฟเผาถ้าเป็นลวดนะคะเพราะว่ามันไม่สามารถเอาออกได้ คนเนี่ยค่ะพวกทิ้งขยะมักง่ายประมาณนั้นนะ เจอประจำเลยค่ะ ยิ่งส่วนไหนรกๆนะคะ ถ้าเราไปตัดอะ ถ้าเป็นแบบแกไม่เอาบางทีแกแบบแกก็คิดว่ามันไม่มีอะไรนะตัวแกก็เอาใบมีดนำไปก่อน แต่มันก็ล่อหูล่อตาไปได้นะคะย่ามรก ประจำ นะคะ โอ้ยมะพร้าวเขาออกลูกแล้วแหละมะพร้าว ลุงแกนู่นนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่น่าจะมีเนื้อใน เพราะมันลูกมันเหี่ยวๆดูนั่นนะคะ ต้นเตี้ยดีนะมะพร้าวอะไรไม่รู้ค่ะ นู่นถึงนู่นอยู่ที่ค่ะอยู่นี่แหละ นี่ไงมะพร้าว ไม่น่าจะมีเนื้อข้างในนะดูมันแปลกๆแล้วต้นมันเตี้ยดีนะคะ โอ๊ย สูงเท่าเราเลย ปึ๊บนี่นะคะ เดินค่ะ แล้วก็ไปมุดให้มดแดงเกาะโอ้ค่ะดีจังเลยค่ะ บ่นตัวเองนี่แหละค่ะ มดแดงเกาะเต็มเลย อ๋อยักษ์ อุ้ยมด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  ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดมาหน่อยๆแล้วค่ะ แป๊ะก็แป๊ะ นี่นะคะนี่พี่ต้นกับแววฝันเห็นไหมพอตัดแล้วมันจะดู สะอาดขึ้นมาทันทีเลยค่ะไม่ลงละดูเรื่อยๆ เดี๋ยวให้พี่ต้นขับไปพ้นทางนี้ก่อนนะคะเราจะไปดูว่าต้นเนี้ยมันต้นอะไร พอดี ตะกี้เดินตามพี่ต้นขับบ่นค่ะโอ๊ยมดกัดขอโทษค่ะ อย่า มุดใต้ต้นมะพร้าวตะกี้ มด เต็มเลย นี่นะคะ เดินตามเขาอีกนิดนึง นี่เห็นไหมคะเขาตัดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ข้างๆเนี่ยเป็นขอบเป็นคลองหมดเลยนะ ข้างๆข้างๆฝั่งนี้นะคะข้างๆเนี่ยข้างแดนเนี่ยค่ะ เป็นคลอง อ๋อต้นมะนาวค่ะ เห็นลูกมันแล้ว จริงๆอะถ้าไม่เห็นลูกก็ไม่รู้นะคะนั่นแน่ลูกมัน ลูกมัน มะนาวค่ะมะนาวแกปลูกหลายอย่างเหมือนกันนะ อันนั้น อ๋อมังคุดเหมือนกันค่ะมันเพิ่งโต เดี๋ยวเดินดูนะคะว่าพี่ขับแกตัด นี่นะคะเห็นไหมคะสภาพที่ตัดแล้วอันนี้ยังไม่ตัดนะรกๆเนี่ย เดินตามเข้าไปสักนิด นี่นะคะ ที่ตัดแล้ว เดินง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าไม่ตัดก็อย่าหวังจะเดินได้นะคะเนี่ย คือรกแล้วก็แน่นนะคะนี่หญ้า แน่น แน่นเลยแหละ ดูค่ะ คือไม่ตัดนี่หาทางเดินลำบากเลยแหละ ดูนะคะเนี่ยความแน่นของมันความรกดูมองไม่เห็นเลยไม่มีทางที่จะเดินได้นะคะ พี่คนขับแกถอยมาเราต้องหาทางหลบอีกไหมเนี่ย แต่โดนแกด่าอีกค่ะแกบ่นแกไม่ได้ด่าแกบ่น เพราะไปยืนใกล้รถแก มันอันตรายค่ะ นี่นะคะ ตัดอยู่นี่แหละ เมื่อกี้โทรบอกเจ้าของสวนแล้วค่ะว่าเราเข้ามาแล้วเดี๋ยวแกก็ตามมาค่ะ เห็นไหมคะตัดแล้ว โอเคเดี๋ยวให้พี่คนขับออกข้างๆเราก็จะออกตามพี่คนขับไปแล้วเราไปอยู่ตรง ทางข้างหน้าเหมือนเดิม เราไม่อยู่ข้างในค่ะยุงเยอะนะคะเนี่ยถึงจะมีฝนปล่อยๆป่ะอันนู้นมันเขาเห็นไหมคะนู่นน่ะ อุ้ยฟ้าใสแล้วค่ะ เมื่อกี้ครึ้มเลยแล้วฝนก็ ฝนลงอยู่นะเนี่ยแต่ลงนิดๆไม่ลงเยอะนะแต่ฟ้าใสแล้วค่ะเมื่อกี้ครึ้มเลยนี่ท้องฟ้า ใสแล้ว ที่เห็นบนเขานู่นป่ายางทั้งนั้นเลยนะคะน่ะต้นไม้พวกนั้นน่ะ นี่นะคะ นี่ตัดแล้ว นี่นะคะ ดู ยังไม่ตัด ใครเดินได้ก็เก่งนะคะ <laughs> อุ้ย เราหาทางออกแล้วโอเคค่ะ นู่นเพื่อนขับไปอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ ดินก็ยังชื้นๆอยู่นะเนี่ยมันก็ยังเป็นรอยเจ้ายักษ์อยู่นะคะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่เพราะหญ้ามันหนา มันจะมีช่วงที่หญ้าบางๆก็จะเป็นรอยเจ้ายักษ์เนี่ยนะคะเจ้ายักษ์เขาเป็นเด็กที่น้ำหนักเยอะเจ้ายักษ์เราอะค่ะ นี่นะคะเราเดินตามมาถึงดูข้างหลัง แต่เพื่อนขับระวังคนต้นเพื่อนขับเขาจะถอยเก็บให้ นี่ก็ตัดเอาหมดนะคะต้นไผ่ต้นอะไรมันขึ้นมาระเกะระกะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บ ให้หมดนะคะ โอ้ เดินยากค่ะ มีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวก็เก็บนะคะเชิญค่ะเดี๋ยว ค่อยๆไปทีมุมทีมุมอันนี้ต้องถอยเก็บนะคะ ไม่ได้ เก็บนะคะ ถอยเก็บอยู่นะคะ นั่นนะคะมันเป็นคลองยาวไปเลยตรงนั้น โอเคค่ะเราถึงทางออกแล้ว แต่ว่าเราต้องรอพี่คนขับก่อนนะพอเรามาความพี่คนขับเดี๋ยวเราจะพบเขา รอพี่คนขับตัดเสร็จแล้วก็ รอลุงเจ้าของสวนด้วย โอเคค่ะ ปล่อยเจ้ายักษ์เขาตัดไปนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90เดี๋ยวเราพบกันคลิป หน้านะคะ สวัสดีค่ะ